ชาวบ้านเองยังไม่พอใจในคณะกรรมการการทำงานของคณะกรรมการ ที่ทางรัฐตั้งขึ้นมา
ก็วันนี้อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่า บทบาทที่ทางกระทรวงทรัพย์รับผิดชอบนั้นเนี่ยเราก็เร่งทำเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องปัจจัยการเกษตรรวมถึงการพัฒนาที่ดินที่ปัจจุบันที่บางกลอยล่างมีอยู่นะครับซึ่งขณะนี้ หลายๆเรื่องก็ดำเนินการจนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่ก็มีบางเรื่องที่ต้องใช้เวลาอย่างที่ผมได้เรียนว่าอย่างเช่นเรื่องพิสูจน์สิทธิ์นะครับอาจจะใช้เวลาไม่ถูกใจพี่น้องประชาชนบ้างก็ต้องขออภัยแต่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ต้องพิสูจน์สิทธิ์กันซึ่งตรงนี้มันรวมถึงคณะกรรมการหลายฝ่ายนะครับ ทั้งส่วนของกระทรวง มหาดไทยนะครับกระทรวงกระทรวงทรัพย์เองนะครับแล้วก็มีตัวบทกฎหมายหลายเรื่องซึ่งต้องใช้เวลากันพอสมควรนะครับ ซึ่งสิ่งเท่าที่ทราบมานะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องมาก็ได้รับการตอบสนองไป ทุกประเด็นนะครับ
แต่ในเรื่องของเหมือนกับว่าในเรื่องของการปรับท่าทีลักษณะของคณะกรรมการเนี่ย ที่แบบว่าเหมือนก็ เหมือนกับอาจจะปรับจูนไม่ตรงกันมันจะทำให้มันสะดุดไหม
อ๋ออันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของตัวบุคคลมากกว่านะครับในส่วนของการทำงานของรูปแบบคณะกรรมการนั้นเนี่ยทุกฝ่ายก็ยังทำงานกันได้อย่างไม่มีปัญหานะครับคราวนี้ถ้าท่านใดเอ่อเรียกว่าเป็น เรื่องของเฉพาะบุคคลจะเหมาะกว่าเพราะว่าจะไปเหมารวมของคนทั้งกลุ่มเลยบางท่านอาจจะมีทัศนคติแนวทางคิดที่แตกต่างกันไปหรือว่า character ที่แตกต่างกันไปก็จะเป็นแล้วแต่บุคคลไป
แปลว่ามั่นใจว่าการพิสูจน์สิทธิ์สามสิบวันนี้น่าจะทำให้เกิดการแก้ปัญหาบางกลอยนี่เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกแล้วก็ไม่มีปัญหาตามมา
นะครับ คือคือที่เข้าใจก็คือว่าไม่ใช่พิสูจน์ให้เสร็จภายในสามสิบวันนะครับคือว่าต้องมีการเริ่มต้นการพิสูจน์เนี่ยเพราะว่าต้องเรียนว่าพี่น้องประชาชนหลายร้อยชีวิตเนี่ยนะครับบางทีเป็นนับพันชีวิตเนี่ยการพิสูจน์สิทธิ์ว่าย้อนหลังกลับไปว่ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครนั้นเนี่ยเกรงว่าสามสิบวันคงจะไม่เสร็จมันต้องใช้เวลากันพอสมควรนะครับ
ประมาณมีกรอบเวลาไหมคะในการพิสูจน์
อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าบางประเด็นอยู่นอกเหนือการเรียกว่าเป็นเป็นกฎหมายตั้งแต่ก่อนของ มากกว่าของกระทรวงทรัพย์นะครับก็คงจะต้องไปพิสูจน์กันนะครับให้ทางคณะกรรมการว่ากันไป
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนิดนึงค่ะ ตรงนี้ในส่วนของพรรคยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายนิติบัญญัติไปหารือกันนะครับแต่ว่าแนวทางนั้นวันนี้แต่ละพรรคก็จะมีแนวทางที่ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลการแก้ไขเนี่ยมันต้องเอ่อเรียกว่าต้องกลับมาร่วมกันทำอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าบางพรรคมีขนาดใหญ่บางพรรคมีขนาดเเล็กลงมานะครับอย่างเช่นพรรคชาติไทยพัฒนาเสียงเรายังมีไม่พอก็คงจะต้องทำงานประสานมือกับอีกหลายๆพรรคเพื่อให้สามารถเรียกว่าดำเนินการตามกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แต่ว่าทุกพรรคก็มีเป้าหมายที่ตรงกันนะครับในการที่จะทำให้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ที่ได้ทราบมาเป็นการพูดคุยในคณะกรรมาธิการ ซึ่งพอเสร็จแล้วแต่ละพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือชาติไทยหรือภูมิใจไทยนั้นจะต้องกลับไปพูดคุยหารือกันในพรรคก่อน นะครับซึ่งตรงประเด็นนี้ก็คงต้องรอแต่ละพรรคว่าจะมีผลออกมาอย่างไรของชาติไทยพัฒนาเองตอนนี้ยังไม่ได้มีประชุมนะครับ
นอกจากการจับมือด้วยกันกับพรรคการเมืองแล้วจะมีการไปคุยกับสวเพื่อให้ได้ข้อตกลงร่วมกันไหมคะ
อันนี้คงต้องให้เอ่อเรียกว่าทางคณะกรรมาธิการหรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยลองหารือกันดูก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของพรรคเนี่ยเราก็ยินดีทำงานเพราะว่าเราอยากจะให้เห็นการเรียกว่าการพัฒนาไปข้างหน้านะครับ
รัฐมนตรีเห็นว่าควรทำในนามพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนอย่างที่เคยทำมาไหมคะ
มันก็มีหลายแนวคิดนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ว่าในส่วนของพรรคเนี่ยขออนุญาตพูดคุยแล้วก็ประชุมหารือกันในพรรคก่อนจะน่าดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ